0ตัวเดียวกับ1 2ตัวเดียวกับ5ขอแวบ9ค่ะขอแวบ9กระดกหัวเป็น6ค่ะใครมีงบน้อยคือ20เม็ดเดียวจบค่ะ2002 2200เม็ดเดียว3เม็ดเนี่ยจบแน่นอนนะคะ20 25 21 26 29นะคะ02 05 01 06 09 00 22ก็ว่าไปนะคะ ขอแวบ9นะคะอย่าลืมแวบ9นี่แม่นมากแม่นะคะเลขทูปค่ะเลขทูปคือ6 8และ9ค่ะ6 8 9หรือ9 9 8 6 6 8ก็ว่าไป3ตัวแตกแน่นอนนะคะวันนี้เลขทูปแม่นมากตรงกับเลขยอดไลค์96คนนะคะ6 8 9 6 8 9แน่นอนค่ะ6 8 9แล้วก็6 8 6 6 6 6 8 9 9 8ประมาณนี้นะคะวันนี้อาจารย์จิตธิดา